จัดห้องไงไม่ให้สามีนอกใจ <laughs> อยากรู้สินะ ผมยังอยากรู้เลยป่ะเดี๋ยวอาจารย์แบงค์มีคำตอบนะครับ แน่นอนครับในหลักของฮวงจุ้ยนะครับ การจัดห้องเนี่ยช่วยเสริมในเรื่องของความสัมพันธ์ได้แน่นอนครับ สิ่งที่สำคัญอย่างแรกเราต้องดูเรื่องของเตียงก่อนเลย คือความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาส่วนใหญ่คือบ้านที่มีลูกหรือบ้านที่มี2เตียงนะครับอ่ะมีลูกเนี่ยไม่ได้บอกว่ามีลูกมันผิดนะครับ แต่การมีลูกเนี่ยมันทำให้เกิดจุดหนึ่งครับ อย่างเช่น คุณแม่อาจจะไปใส่ใจคุณลูกเยอะ จนลืมใส่ใจสามีนี่ก็เป็นหนึ่งนะครับสองคือพอมีลูกแล้วเราต้องแยกเตียงนอนกัน เพราะว่าถ้าเกิดนอนกับสามีแล้วเดี๋ยวอาจจะนอนหลับไม่สนิทลูกตื่นหรืออะไรนะครับไอ้ตรงนี้ก็ส่งผลทำให้ความสัมพันธ์ค่อยๆจางลงไปเรื่อยๆ3นะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของไม่ค่อยได้มีโอกาสพูดคุยกันเยอะเท่าไหร่นะครับไอ้จุดนี้เป็นจุดสำคัญมากๆเลยนะฮะและจุดที่สำคัญต่อมาอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของนิสัยครับ นิสัยนะฮะหลายๆคนนะครับถึงต่อให้ฮวงจุ้ยของบ้านดีแล้วนะฮะแต่นิสัยไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนหรือพยายามรับฟังซึ่งกันและกันส่งผลทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเสริมอย่างที่ผมบอกไปนะโคมไฟอยู่ตรงหัวเตียงนะครับช่วยได้นะครับเอาสีอ่อนๆนะครับสีชมพูหรืออะไรอย่างนี้ได้จะดีมากครับรวมถึงนะครับผ้าปูที่นอนสีไปทางชมพูช่วยกระตุ้นในเรื่องของความรักรวมถึงนะครับอาจจะหาดอกไม้หากลิ่นดีๆเอามาติดในห้องจะช่วยได้มากเลยนะครับเพราะฉะนั้นลองปรับดูแล้วเดี๋ยวอะไรๆจะดีขึ้นถ้าไม่อยากพลาดเรื่องฮวงจุ้ยดีๆกับอาจารย์แบงค์ฮวงจุ้ยวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ